อ๋อ พาดูดอกไม้ สวยๆ แปลกๆ นี่ค่ะ สวยไหม ดอกเขา ปิ๊กนะเนี่ย คือเหมือนหนามอะ น่ารักนะ สวยนะ แล้วก็ นี่ไง ใบไม้ที่ Tessi บอกว่า เหมือนดอกไม้อะ เหมือนไหม เหมือนดอกจำปีจำปา นี่ ใบค่ะ แล้วก็วันนี้จะดูดอกอันนี้นี่ โอ้โห สีขาว น่ารักมากเลยอ่ะ ดูดอกตูมๆสิ เห็นดอกตูมๆไหม ดอกตูมๆก็น่ารัก นี่ นี่ แบบ ออกเป็นช่อๆ สีขาวสะดุดตามาก เนี่ยค่ะ สวย ข้างบน ช่อสูงขึ้นไปอีกแล้วน่ะ สวยไหมทุกคน ดูจากข้างล่างเลย ข้างล่างก็งามงาม กำลังออกดอก ดอกตุ่มเล็กตุ่มน้อย กำลังออกดอก สวย ดูใกล้ๆ มีเกสรนะ ดอกไม้นี่มันสวยจริงๆนะ ชื่นตาชื่นใจ ปลาก็ปลานี้มันไม่มีก้างนะคะ แล้วก็เวลา คนๆไปมันก็จะแบบ เหมือนเราสับปลาอยู่แล้ว Tessi ก็ใส่ไข่ไป2ฟอง ใส่ น้ำมันหอย ใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือพริกไทย แล้วก็ใส่แป้งสาลีไป2ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนๆๆเข้าให้เข้ากัน ใส่ต้นหอมไป ชิมรสดูนะคะ ถ้าชอบก็ พอแล้วก็โรยด้วย หอมเจียวนะคะ แล้วก็ Tessi จะ ใส่ มายองเนสไปด้วยนะคะ นี่ เหมือนซูชิอ่ะ นี่ ใส่มายองเนสไปด้วย อีกฝั่งหนึ่งไม่ใส่เผื่อไม่มีใครกิน ก็ประมาณนี้นะคะ อึบลา ก็มีเหลืออยู่แต่ว่าไม่ออกมา เนี่ยค่ะ ฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ใส่ แค่นี้เองนะคะ ใครจะใส่พริกป่นโรยหน้าไปอีกก็จะสวย และจะอร่อยไปอีกนะคะ นี่ค่ะ เมนูปลาของเราก็เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะโรยพริกไปอีกก็ได้นะคะ ยิ่ง Tessi ก็มีพริกเดี๋ยวจะโรยไปให้ดู นี่ค่ะ ก็โรยพริกไป โรยให้แบบมันสวยๆ ประมาณนี้ค่ะ Tessi จะพอแค่นี้ละ เพราะว่า โอ้ เกลือไม่มี ก็จะบีบเผ็ดอยู่แค่นี้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไร คนไม่ชอบ มายองเนสก็ไม่ต้องกิน ก็แต่งเอานะคะทุกคน แต่ให้เป็นตารางสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็ได้ ตารางนี้ก็ได้ หรือใครจะแต่งแบบ เป็นเหมือนกาแฟอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ Bon appétit Tessi จะกินกับ แผ่นแป้งนะคะ นี่เราก็จะใส่ ปลาของเราลงไป เป็นไส้ แล้วก็ใครมีผักก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ผักสลัดไม่ได้ซื้อมา